ใครเอ
อู้เชี่ยตกใจหมด
่ย
จะเป็นใครไปได้ล่ะ มือแบบนี้มิสซิรี่ใช่ไหมล่ะ
คุณนี่ก็ล้อฉันเล่นไปเรื่อยนะคะ คุณโทมิโอกะ เดี๋ยวฉันหักคอคุณเลยนะคะ
แน่นอนว่าฉันล้อเธอเล่นนะ
โอเค งั้นตอนนี้คุณต้องเดาละค่ะ นี่มึงหลับเหรอคะ
อ๋อ พอดีฉันงีบไปแป๊บหนึ่งน่ะ ช่วงนี้ฉันเหนื่อยมากเลย
ตอบคำถามมาค่ะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
หยุดกวนตีนฉันได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ฉันถามคุณว่าฉันเป็นใคร
เธอหมายความว่าไง เธอก็คือสุดที่รักของฉันไง
ดูอีดอกนี่สิ หัวหมอฉันนะไอสัตว์
ที่รักเธอเอามือออกจากตาฉันได้แล้วนะ ตาฉันจะหลุดออกมาแล้วเนี่ย
ที่รักนี่ใครเหรอ
แล้วใครล่ะที่กำลังคุยกับฉันอยู่นะ
หุบปากแล้วบอกชื่อกูมาซะ
ฉันมีประชุม
ของแบบนั้นไม่มีหรอก
นี่เธอคิดว่าฉันไม่รู้จริงๆใช่ไหม
หยุดเล่นได้แล้วอีดอก
ตอนนี้เธอกำลังสงสัยฉันแล้วนะ
ชื่อของฉันมันยากนักหรอคะ
ชื่อไม่สำคัญหรอก ตอนนี้ปัญหาก็คือเธอไม่เชื่อใจฉัน
ก็ได้ ฉันจะดูว่าคุณจะแถไปได้อีกเท่าไหร่ ฉันขอเดิมพันด้วยนิ้วโป้งมือข้างซ้าย ว่ามึงไม่รู้ชื่อกู แล้วคุณล่ะ จะเดิมพันด้วยอะไร
เธอแน่ใจนะว่าจะทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นน่ะ
คุณกลัวเหรอ
ถ้าจะให้ฉันกลัวเมียฉันกลัวหมา